พระธุดงค์
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาติดตาม
ครับผม
เลขพระธุดงค์คือ
ธุดงค์ ปู่ธุดงค์ครับ
โอปอนี้ไปขอพระธุดงค์มาจนได้เนาะค่ะงวดใน เอฟ ซี ยังตามอยู่ก็มีเนาะค่ะ
แมน ครับผม
ถึงสีรุดไปเพิ่นก็อยากได้คือเก่าเนาะ
ครับ
ก็ได้ไปตามจนเพิ่นปล่อยให้เนาะ
<laughs> เพิ่นใจอ่อนนะครับ
อืมว่านไปนำหาพระจันทร์
เอาก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ เอากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง
ครับพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับไปอ้อนวอนขอนะครับคือหลุดมานะครับเนาะหลุดอันนี้คือผมยังตามอยู่ตลอดมี เอฟ ซี ก็อยากตามอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมย้ำนะครับผมถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับเนาะ
ไม่เลื่อนผ่านขอเบิ้งซื้อๆก็ได้ดอก <laughs> เบิ้งบ่ต้องซื้อก็ได้
ครับ ครับดูดูเฉยๆก็ได้ ดูดูเฉยๆก็ได้นะครับเนาะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวบางท่านอาจจะว่าเลขไม่เข้าเอามาลงทำไมคือผมยังเชื่อมั่นในตัว
ก็
พระธุดงค์อยู่นะครับ
เว้าคือเรื่องตัวเลขนี่เนาะพี่น้องมันบ่มีไผสิมาบอกถืกสู่งวดสู่งวดเนาะค่ะถ้าถืกดูหลายนี่ก็เป็นอันตราย
ครับ ครับผม ครับ
ก็สิมีสามงวดเที่ยหลุดเที่ยสองเที่ย
ใช่
แต่ว่ามันก็ต้องมีมือเขาบ่แม่นสิหลุดตลอดคือกัน
ครับไอ้ที่หลุดหลุดเนี่ยนะผมว่ามั่นใจเลยเพราะมันจะเข้า
ค่ะ มันมันสิเข้า แม่นไอ้ซุ่มเขาดีๆนะมันสิหลุด
ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะมันสิเป็นจังซั่นส่วนหลายเนาะ
ก็เลย ครับก็คือถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็คือหลุดก็คือหลุดนะครับ
แม่น
สำหรับแนวทางพระธุดงค์แต่ว่าสถิติเก่าของท่านนี่ก็คือว่า ถูกเป็นประจำนะครับเพิ่งจะมาหลุดเนี่ยแหละครับผม ท่านก็จะให้แต่ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่
โอ้ ดูแลเพิ่น
ดูแลอุปถากท่านนะครับ
อืม งวดนั้นว่าสิให้สร้างเวียงสร้างวังก็บ่ได้สร้างซ้ำเนาะ
ครับก็เลยว่า แต่ไปขอก็ได้ตลอดนะ
งวดงวดที่แล้วได้เอามาปล่อยบ่
กับปู่เนี่ย ปล่อยอยู่ครับปล่อยอยู่
งวดที่แล้วก็ปล่อยอยู่เนาะ
ครับ คือเฉพาะ ญาติโยมที่อุปถากนะครับผม
อืม
ของพระธุดงค์ตัวละแสนนี่แหละครับ
คือ
ฉายาของท่านนะครับเนาะ
คลิปนี้บ่เกี่ยวกับเลขโอปอ
ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมคือ
เป็นเลขพระ
คือท่านเคยให้สัจจะไว้ว่าจะสร้างลาน สร้างพญานาคจนเสร็จนะครับ
อืม
แต่แนวทางมันก็ไม่เข้านะครับเนาะ
อืม
ท่านก็บอกว่าถ้างั้นอาตมาก็ไม่ไม่อยากจะปล่อยหรอกกลัวเสียเงินกันนะครับทีนี้ ก็ไปขออาจารย์นะครับอันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อแนวทางตัวเลขของพระธุดงค์มานะครับผม นะสำหรับผมนี่จ่ายครึ่งผมก็เอานะครับสำหรับเลขพระธุดงค์ตัวนี้ คือชอบเป็นพิเศษนะครับผมชอบเป็นพิเศษ
คือเลขอันบ่หรือจั่งใด
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมไม่รู้ว่าจะเป็นตรงกับเลขใครนะครับ ก็คือท่านให้มาอย่างนี้เนาะก็เลยจะปล่อยไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเลขนิมิตฝันของท่านด้วยนะครับแล้วก็เลขคำนวณของท่านนะครับ ส่วนท่านก็เล่าให้ฟังว่า นิมิตของท่านคือ ฝันเห็นรัชกาลทุกรัชกาลนะครับมารวมกันนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าถึงสิบนะครับ
อืม
อ่าเห็นเห็นเต็มอยู่เห็นอยู่รวมกันหมดเลยนะครับ
มีแต่ผู้ฝันเห็นเบื้องสูงเนาะ
แต่ ใช่แต่ถ้า ถ้าเห็นจะจะคือเห็นรัชกาลที่หนึ่งแบบจะมากเลยนะครับโครงหน้าท่านนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับในนิมิตของท่านนะครับเนาะ ผมก็ไปขอพอดีขออาจารย์นะครับขอปู่แล้วครับว่า ขอแนวทางหน่อยอยากมา สร้างเวียงสร้างวังสร้างลานพญานาคนะครับตอนแรกท่านก็จะไม่ให้จะให้แต่ คนที่มาอุปถากนะครับท่านก็เลยใจอ่อนนะครับผมก็เลยบอกนะครับ แต่ก็จะตามท่านตลอดนะครับผมสำหรับแนวทางของผมเนาะของผมนี่ผมก็จะตามท่านตลอดนะครับ ต้องมีต้องมีสักวันแหละที่เข้า
โอปอฝันดีบ่ล่ะโอปอเอาเลขเพิ่นมาเสี่ยง
ฝัน เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับเบิกทรัพย์
บ่ทันได้ฝัน
ยังครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่แหละครับ
ให้ เอฟ ซี เอาไปฝันไปเสี่ยง
ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่แหละครับผม
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็ย้ายมาอยู่ที่วัดนี้แล้วนะครับผม
มาอยู่ใกล้ๆนี่บ่
มาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ ก็เลยเอ้า พระอาจารย์ก็เลยให้มานะครับ ให้มาเป็นเลข สามตัวสองหางนะครับส่วน เลขล่างก็สองหาง
เพิ่นแยกบนล่างมาบ่จ้า
แล้วก็นิมิตฝัน แยกบนล่างมาให้ครับ
ตอนนี้เพิ่นมาธุดงค์แถวนี้
ท่านมาจำวัดอยู่นี่ครับผมท่านหลังจากที่ท่านกลับมา
เพิ่นสิอยู่โดนบ่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเข้าพรรษานี้ท่านจะไปจำวัดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืมจ้า
ก็ถือว่าโชคดีที่ท่านยังแบ่งปันแนวทางให้เนาะ
อืมแต่ว่าเอฟ
ครับ
ซี ก็ถือหลายงวดอยู่เด้เนาะที่เพิ่นปล่อยมา
อ่าถูกถูกถูกหลายงวดอยู่ครับหลังจากที่
ค่ะ
ท่านปล่อยมานะครับก็ถูกกันเยอะ เอฟ ซี ก็ถูกเยอะต่างประเทศก็ถูกเยอะนะครับผมก็มา เขาก็โทรมาขอนะครับให้ตามพระธุดงค์ ให้หน่อยนะครับก็วันนี้ก็ตามให้แล้วนะครับผมแต่สำหรับบางท่านที่ ไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะแต่สำหรับผมก็คือว่าผมผมชอบนะครับตัว ของท่านมันเลขสวยเนาะ ครับ อ่ะดูตัวเลขเลยไหม
มีตัวใดแน่ค่ะ อ่านมาก่อนก็ได้ให้เอฟ
อ่า
ซี จดเด้อ
สามตัวมีเจ็ดหกห้าครับ
เจ็ดหกห้า
แล้วก็สามห้าสอง
สามห้าสอง
นะครับ เป็นสูตรคำนวณของท่านเนาะอันนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะเลขฝันเด้
ส่วนล่าง ส่วนล่างจะมีเจ็ดสามกับหกสาม ส่วนเลขฝันนี่เลขฝันนี่จะเป็นเก้าหนึ่งครับ
วันที่เป็นเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกหนึ่งทำไมถึงว่าเป็นเก้าหนึ่งผมก็ถามท่านเนาะทำไมถึงเป็นเก้าหนึ่งครับปู่ท่านก็เลยบอกว่า ราชการเนี่ยคือกษัตริย์เนี่ยต้องเป็นเลขเก้า
อืม
แต่ว่าเห็นเห็นเห็นชัดคือรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
นะครับ ก็เป็นเก้าหนึ่ง
อืม
รวมรวมมหาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เลยนะครับอยู่อยู่ในนิมิตฝันของท่านเนาะ
อืม
ครับก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็หกสาม
เอายกขึ้นมาให้เบิ่งแก๊กข้ามนะคะวัน
ไม่ได้กลับหัวเก้าสามนี่ทำไงกลับด้วยไหม
เก้ากลับน้ำก็ได้
เนาะ วงกลมเน้นๆให้เลย อ่ะนี่ครับ อ่าหมาหมา
เอาจับนิ่งๆก่อนนะ
บังไหม
บ่จับนิ่งๆไว้ก่อนอ่ะ ซูมก่อน เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ครับ
เจ้าอย่าฝากขยับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นคลิปแคปไว้ก่อน ค่ะเป็นเลขพระธุดงค์นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะอุปกรณ์บริลงวันที่เนาะค่ะ
ลงวันที่ก่อนไหม
ลงไว้น้ำแน่นะคะ เดี๋ยวสิว่าวันที่เท่าได้คือบ่เห็นก็สิว่า เอาตามมองนิดนึง อ่าเอียงมาทางเรื่องหน่อย เอียงมาทางนี้ อัน มือบังหกหนึ่ง เดี๋ยวได้จับจับเอาจับตรงกลางได้ป่ะอุปก จับกลางกระดาษ บังเก้าหนึ่งมาเลย จับทั้งกลางทั้งข้าง
เอาเนี่ย
เออจับทั้งหัวก็ได้เออต้องจังสีตรง
อ่ะเออเอา
ค่ะมีเจ็ดหกห้าสามห้าสองรองเจ็ดเก้าห้าคือกลับหัวนะคะ เจ็ดสามหกสามเก้าสามเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ชอบจังตามเด้อพี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตรงกับอาจารย์ไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวเด้อมันหลายกล้อง พิจารณาเป็นแนวทางสอบจังตามชมเพื่อความบันเทิงใดเนาะค่ะ หันมาทางพี่วะเนี่ย จะได้ตรงๆ